สวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาเรียนขับรถกับครูเต่านะครับ โดยการถอยเข้าซอง โดยใช้เจ็ดเกียร์ถอยหลังครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยก็ได้ครับ ขอมาอีกรอบนะครูเต่า
อ้าวพอ แม่ว่าจะไม่พูดอดไม่ได้อีกแล้ว ลงมา โอ้โห นักเรียนนะ ดับเครื่องยนต์ เออไม่ต้องดับก็ได้อ่ะเปิดแอร์ไว้เย็นเดี๋ยวจะได้เข้าทางขวา เป็นไง
ตื่นเต้นครู
ยืน ฮะ
ตื่นเต้น
อย่าเข้าใกล้กล้องเดี๋ยวกล้องแตก เอาแล้วมันทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
เปล่าผมตื่นเต้นผมก็เลยหมุนพวงมาลัยไม่ถูก
หมุนพวงมาลัยไม่ถูก ไปไปเป็นอุตสาห์ปลุกครูเต่าขึ้นมาจากโรงผุ นะ คาดหวังไว้ ก่อนซ้อมเป็นไง
ก่อนซ้อมดีมาก
ก่อนจะถ่ายเป็นไงโอ้โหเต็มเป๊ะเมื่อกี้ใช้ไปกี่เกียร์ นับไม่ถ้วนตกแต่ท่าแรกจริงๆเขาไม่ให้นะเข้าใจยัง
ครับ
เออ ชื่อชื่อน้องเทียนใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไม่ได้ตื่นเต้น แพ้ แสดงว่าเป็นคนไม่หิวแสง ถ้าหิวแสงยังไม่ตื่นเต้น <laughs> ล้อเล่นนะครับน้องเทียน โอเคนะครับก็ไม่ยากนะครับจะเป็นอย่างนี้ทุกรายถือว่าเป็น คลิปที่สองปฐมฤกษ์เนาะ เออยากไหมเรียนขับรถ
ไม่ยากครับเรียนกับครูเต่าไม่ยากเขาสอนเทคนิคใช่
ไม่ยากนะ เทคนิค ขึ้นสะพานวัดไทยวาสเนินสูงสูงสี่สามสิบห้าองศาขึ้นได้สบาย
ครับ
มีอะไรข้องใจไหมที่จะเสริมเติมเต็ม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ ขับรถต้องปฏิบัติตามกฎจราจรนะเอาไปใช้อย่าขับรถแล้วปาดหน้าเขาชักปืนขู่เขาเนี่ยได้ไหม
ครับ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ดีนะครูเต่าเห็นฟังข่าวแล้วเหนื่อยเหนื่อยใจนะ โอเคมีอะไรฝากบอกผู้ชมป่ะ
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ติดตามเราใช่ไหม
ติดตามช่องครูเต่าครับ
เฮ้ยช่องเราก็ได้ช่องเราเดี๋ยวก็ลิงก์มาหาครูเต่าแหละ ติดตามอย่างเดียวไม่ต้องแชร์ด้วยถูกป่ะ
ใช่ครับ
อ่าเป็นเป็นเป็นกระแสเป็นเป็นสื่อของโลกนะครับโอเคขอบคุณน้องเทียนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ